ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุก
ปีนี้ขอให้ครูมีความสุขนะครับ ครับ วันครูปีนี้ขอให้ครูอายุยืนนานสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับ
ครูปีนี้หนูรักครูนะคะ วันครูปีนี้ขอให้ครูใจดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ
วันครูปีนี้หนูขอให้ครูร่ำรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
วันครูปีนี้ขอให้ครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย วันปีนี้ขอให้ครูโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ วันครูปีนี้ขอให้ครูสวยๆหล่อๆนะคะ ขอบคุณครับวันนี้มาเกี่ยวเขาไปหน้าไปให้
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ
ไปค้นกองใคร จงใช้ ชีวิต บนความ ดีงาม